ผู้สมัครนายกอปจสงคลานะคะจากทีมสงขลาพลังใหม่ค่ะพร้อมด้วยสมาชิกนะคะก็ขึ้นเวทีปราศัยในอำเภอนาทวีจดสงคลานะคะทมกลางประชาชนที่ไปให้กำลังใจนับพันคนค่ะ ี่สนามกีฬากลางอำเภอนาทวีจดสงขลาในขาในายสุพิษพิทักษธรรมจากทีมสงขลาพลังใหม่พร้อมทีมผู้บริหารอย่างเช่นนายสมพรใช้บางอย่างนายอับดลุลรมานกายเยมนางสาวเินดาปาระเร่นายธนิทองสุขแล้วก็ทีมสมาชิกอบจอจากทีมสงขลาพลังใหม่ค่ะก็ควงสองศิลปินตลก คุณจิมและก็แฮกชวนชื่นขึ้นเวทีปราศัยใหญ่ที่อำเภอนาทวีนะคะด้วยยุทธศาสตร์พัฒนาด่านชายแดนโดยมีมวลชนไปร่วมรับฟังให้กำลังใจนับพันคน โดยนายสุพิธได้กล่าวบนเวทีปราศัยบางช่วงค่ะว่าวันนียุทศาสตร์พัฒนาด่านชายแดนซึ่งประกอบด้วยอำเภอจนะนาทวีเทพาสบาย้อยโดยมีนโยบายถนนปลอดภัยไร้หลุมบ่อ,อยุระดับกล้อง C C T V ครอบคลุมทุกจุดเสี่ยงและต้องเปิด24ชั่วโมงนอกจากนี้การแก้ปัญหาน้ำท่วมอย่างเป็นระบบพัฒนาสนามกีฬาอบจอและก็ส่งเสริมการแข่งขันก,กีฬานานาชาติเพื่อดึงเยาวชนให้ห่างไกลายาเสพติด และพื้นที่ดังกล่าวก็มีด่านบ้านประกอบซึ่งเป็นด่านพรมแดนสําคัญของจังหวัดซึ่งเชื่อแน่ว่าหากคืนชีพให้ด่านประกอบจะสามารถสร้างเศรษฐกิจให้ทั้งจดสงขาได้อย่างแน่นอนขณะที่ทางด้านนายอับดุลรอมานกาเยมซึ่งเป็นอดีตนาะรองนายกอบจสงขาและก็เป็นฐานะที่ปรึกษาทีมสงขลาพลังใหม่นะคะก็ได้กล่าวถึงเหตุผลค่ะของการมารวมทีมกับทีมสงขาพลังใหม่เนื่องจากว่า บอกว่าก่อนหน้านี้มีการศึกษาแล้วว่าแต่ทั้ที่ตัวเองเนี่ยเคยนั่งฝ่ายบริหารมาก่อนเมื่อมาศึกษาแนวความคิดของนายสุพิธพิทักษ์ธรรมซึ่งเป็นผู้สมัครนายกการบริหารส่วนจังหวัดสงขลาก็ได้ฟังแนวคิดว่าน่าจะไปกันได้กับแนวคิดของตัวเองก็เลยยินดีตกลงมาร่วมทีมเพราะไม่อยากให้เสียโอกาสและไม่อยากให้แนวคิดดีๆหล่นหายไปและก็อยากให้ยังคงอยู่เพื่อพัฒนาสงขลาต่อไปเพราะแนวคิดของนายสุพิธนโยบายใดที่นายคนกคนก่อนเคยทําไว้ดีแล้วก็พร้อมจะต่อยอดให ดียิ่งขึ้นส่วนใหญ่ที่ยังขาดอยู่ก็พร้อมจะเสริมขึ้นใหม่ให้เกิดความสมบูรณ์ทั้งจดสงขาโดยภายหลังเสร็จสิ้นเวทีนะคะนายสุพิธพิทักษธรรมก็ได้เปิดเผยด้วยความมั่นใจนะคะว่าตัวเองเนี่ยรู้สึกดีใจและพลังบวกที่จะทํางานเพื่อพี่น้องประชาชนชาวสงขลาและก็มั่นใจว่าวันที่1กุมภาพานันธ์นี้พี่น้องทั้งจดสงขาจัดเพคะแนนมาเลือกตัวเองแน่นอนไปฟังเสียงนายสุพิธพิทักษธรรม เลื่องคล้องถนนปอดไหลลุ่มไหลบอ่อนะครับถนนอบอจอเป็นต่ำน้านไปเรียเป็นนหมาคาไปเรียที่นุ่นอบอจอเนี่ยป็นลุ่มป็นบอ่ออยู่ค้องผมเนี่ยผมบอกแล้วว่านุ่นอบอจอเนี่ยไม่เกินสี่เดือนนุ่นอบอจอถูกตำบนถูกมู่บานพื้นที่ต้องไม่มีลุ่มไม่มีบอ่อครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องในที่อำเภอหรือทางจังหวัดสงขลาเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะครับ CCTV จะดูแลพี่น้องทุกทุจุดทุกๆก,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 กมุมแต่มันเป็นจุดเสี่ยงโดยเฉพาะในซีอำเภอนะครับนอกจากซ c ซีทีวแล้วนี่ยผมจะสร้างออพ่อพ,อพอลอขึ้นมาไหมนะครับอพ่อพ,อพอลอนี่เป็นพี่น้องที่อุติตนนีจิดนดาซาดูแลปกป้องพี่น้องในยามคาขึ้นเพราะงั้นในยุคสุพินิศักดิ์ท่าเนี่ยอพ่อพ,อพอลอต้องขึ้นชีพมาให้พี่น้องมีความสุขกับ เลี้ยงนะครับพี่น้องนะเลือนงแกผ่านหน้าหามท่วมนะครับยางเป็นระบบ๊อบทางแจนหน้าศิษย์สาานธ์แจนหน้าศิษย์สาพันธทีผ่าโดยเฉพาะในราชนาวีปีที่ผ่านมากในพงไกรมาดูนะครับมากะร่ำดีมาฮัไทยด้วยนั้นนะครับไม่เหลีห่ยปัญหาของหนามท่วมติซี่อำเภอนี้ไม่มีอะไรสารส,รสกสนครับพี่น้องถ้าคลองใหญ่ๆคลองนาวีคลองที่ระบายนามลงสู้เอาไทย ไม่มีย่าไม่มีการตื่นแล้วก็คุดหลอกอย่างเป็นระบอบตุกปีพ่มเชียววาพอถึงฤดูฝนเนี่ยนามก็จะไล่ท่านในลาดนาวีก็จะไม่ทั่วไม่เอือ่อนครพีน้องเพราะงันเชื่อมั่นในทุกปีจะตั้มได้เลยครับเยี่างนี้ครับ